เอ้า วันนี้นะ ไม่อยู่ ป้ายรถเมล์เลยนะก็คือว่าวันนี้พามาเที่ยวดีกว่านะไปเปรี้ยวไปเปรี้ยวพาไปเปรี้ยวนี่วันนี้อยู่แถวเส้น อ่าเอกมัยใช่ไหมสุขุมวิท ตรงนี้อยู่ที่ เกตเวย์เอกมัยเอ๊พามาร้าน GUNPLA Village เอ๊อยู่ในตึกนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าร้านเขามีอะไรเด็ดๆนะมีสามสาขาเลยสี่สาขาเลยนะฮะก็มีที่เนี่ยเอกมัยนะฮะแล้วก็มีเยอะมากระยองก็มีเดี๋ยวไปดูกันว่ามีที่ไหนบ้างนะฮะแต่คือว่าผมรู้อยู่ในใจแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามีที่ไหนบ้างแล้วก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงในร้าน GUNPLA Village ไปเลยดีกว่าครับเฮ้ยรถเมล์มาแล้วไปยังเฮ้ยไม่ใช่ ถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้นะเราอยู่ที่ชั้นสามแล้วเกตเวย์เอกมัยนะนี่ GUNPLA Village มาถึงแล้วอยู่ชั้นสามเลยไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปไปไป นี่ นี่นี่นี่ นี่ GUNPLA Village ครับผมนี่หน้าร้านก็จะมี โมเดลเยอะแยะหมดเลยนะนี่ เพียบเพียบมีอะไรออกมาเขาประกอบ นี่ ตู้นี้ดีกว่านี่มาดูใกล้ๆนี่ปีกันดั้ม World Champ นะครับที่สามนะนี่ปีสองพันสิบเจ็ด นี่ นี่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 หูย บาบาทอสยังรอ นะตู้โชว์หน้าร้านนะนี่ เฟี้ยวไปเลยทีเดียว มีหลายอย่างอะที่นี่นะครับผม GUNPLA Village เนี่ยก็คือขายโมเดลนะกันพากันดั้มอะไรเงี้ยมีเยอะมากก็คือว่าเป็นของบันไดนะคือว่า มีหลายสาขาเดี๋ยวค่อยมาดูว่าสาขาที่ไหนบ้างแล้วใกล้บ้านใครบ้างเฮ้ย หลายที่นะหลายที่นะไปไปดูเข้ามาข้างในดีกว่านี่ นี่นี่เข้ามาในร้านนะนี่นะ จะมีเจลล้างมุงล้างมืออะไรเงี้ยนะแต่คือว่า ร้านบรรยากาศดีมาก จัดโซน เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in แบบสวยงามอ่ะคือแบบลงทุนอ่ะเป็นร้านกันพลาที่ลงทุนพอสมควรนี่ชะ โซนแรกเลย SD GUNDAM เอ้ยนี่ดูดูดู มีเยอะอัปเดตค่อนข้างเยอะมากนะก็คือว่าอุปกรณ์การ ประกอบอะไรเงี้ยก็มีอยู่ด้านหลังเพราะผมแอบเดินอยู่แล้วนิดหนึ่งนะนี่นี่ในส่วนของนี่ข้างบนเนี่ยก็เป็นพวก Perfect Grade พวกอะไรเงี้ยเยอะนะก็จะมีเยอะเลยเดี๋ยวพาไปดูแต่คือโซนนี้ก็คือนี่ Master Grade เป็น เอ็ม จี นะเนี่ยมีเพียบนะ เอ็ม จี นี่ใครอยากได้โอ้โหตัวนี้วิ่ง เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้เด็ดเว้ย ตัวนี้เด็ดตัวนี้เด็ด ตัวนี้เด็ดตัวนี้เด็ด Double O Quanta เฟี้ยวไปเลยนะแล้วก็มีเยอะนะก็คือว่าใน เอ็ม จี ที่เกิดสมมติว่าตัวแบบแปลกๆตัวอะไรเงี้ยหรือว่าตัวอัปเดตตัวที่แบบมีขายทั่วไปมีเยอะมากนะนี่ นี่ตัวหัวร้อนของเฮียก็มีนะนี่ เฮ้ยซีรีส์ตระกูลเอ่อ เอ็ม จี นะมีเยอะในกล่องใหญ่ๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็นี่ SD นะฮะแล้วก็นี่ เอช จี เฮ้ย เอช จี ในตระกูลที่เป็น เอช จี แบบแปลกๆเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะ อ่า นี่มาดูนี่ดีกว่า โซน พวก โปเกมอนอะไรนี่ก็มี นะเฮ้ยเห็นแวบๆนี่ สี่สิบปีกันดั้มตัวนี้โอ้โหเด็ดว่ะเด็ดว่ะ
วันนั้นที่เราไปเดินที่ เมกาพลาซ่าก็จะโดนอยู่เนี่ย
เออนี่ดูดินี่นี่กล่องเท่าไหร่ดูดิเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอง
เฮ้ย
ไม่แพงตัวใสตัวใสนะอันนี้ก็เป็นโซนหนึ่งนะอันนี้แค่โซนหนึ่งนะแผงเดียวแผงนี้ครับผมบันไดครับดราก้อนบอล อ่าตระกูลดราก้อนบอลมีเพียบดูดิ เฮ้ยเบจิต้าพวกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยหุ่นมันอย่างเงี้ยเป็นยังไงวะ ชมไหมชมไหมชมไหมเอาให้ดูนี่ประกอบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ ให้ทายราคาเท่าไหร่
สามพันนิดๆอ่ะ
เฮ้ยบ้าพันแปดสิบบาทบ้าบอ นะเออวันนี้มีเยอะเลยนี่แล้วก็มีดราก้อนบอลเสร็จปุ๊บแล้วก็มีพวกนี้นารูโตะใช่ไหม เสร็จปุ๊บข้างล่างนี่ครับ
วันพีซ
วันพีซเพียบเฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะ
ตัวอะไรวะ
<laughs> นี่ไงหุ่นเทนก้า
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
<laughs> ก็ใช่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออ
หน้าหน้าตาเหมือนคุณๆนะ
เออเนี่ยนะสุดยอดไปเลยนี่ดราก้อนบอลเอ้ยอันนี้ อันนี้เป็นของทามาชินี่
เป็น figure
สองพันเก้า โหยอย่างเด็ด นะมีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะว่าเราจะเอาอะไรนี่แล้วก็มีพวก ข้างบนพวก Star Wars พวก Avenger พวกอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหม ที่นี่มีเนี่ยพวก อุปกรณ์ อ่าถ้าพูดถึงอุปกรณ์นะนี่ตู้นี้ยังมีเพียบอุปกรณ์เนี่ยมีเพียบเลยเนี่ยอุปกรณ์ทำกันพามีดอาร์ตไนท์กระดาษกาวนะตัวทำสีนะแล้วเวสเวส Weathering Master ของทามิยา
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ไงทำเก่านี่ไงทำเก่าเขาจะมีหลายสีหลายเบอร์แล้วก็ใครที่เคยถามเฮียว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวทำสี
ตัดเส้นเนาะ
เอ่อทั้งตัดเส้นทั้งทำสีเก่าๆอะไรเงี้ยก็มีนะและที่สำคัญนี่ดีคอน้ำโคตรเยอะเนี่ยมาเลือกเอาได้เลยนะบางทีต้องมาดูเองนะจ๊ะนี่ส่วนข้างในนี่มี Star Wars ด้วยเว้ย ฮะ นะมีเพียบ นี่นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะอ่ะกลับมากลับมาฝั่งนี้นี่เขามี สีทำโมเดลด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีของ Mister Hobby เสร็จปุ๊บแล้วก็มีพวกพันไลพวกอะไรเงี้ยของทามิยานะฮะแล้วก็ Mister Weathering อันนี้ที่ผมเอาไปทำสีเลอะๆเนี่ยได้แล้วก็ตัวเช็ดตัวอะไรเงี้ยแล้วก็สีกระป๋องของทามิยาก็มีเยอะมากนี่โอ้โห นี่ในตระกูล เอช จี นี่แผงนี้เพียบเห็นไหม นะ เออเห็นคนถามอยู่ว่า ในตระกูลบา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 ทอสเงี้ยเนี่ยที่นี่มีเพียบเลยมีแทบจะครบเลยเนาะต้องมาลองดูนะจ๊ะในตระกูล SD Gundam ตรงนี้ก็มีนะ มีเยอะว่ะแล้วก็ เอส ดี ซี เอส อะไรเงี้ยนี่ถ้าใครชอบที่มันจะมีขายาวขึ้นมานะแล้วก็ นี่อันนี้ที่ออกมาใหม่นะเว้ยใครไม่มีจัดได้เลยผมบอกได้เลยว่าประกอบเสร็จแล้วแม่งจูมบดวบมากบอกเลยเลยตระกูล เอช จี อันนี้ มีอีก จะบอกว่า คือมันมีตระกูลที่ พอตอนแรกเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็จะมี เอ็ม จี มี เอช จี นะฮะนี่ อาร์ จี อยู่ข้างหลังนี้มีให้เลือกเพียบแต่คือว่าพอดูแล้วเนี่ยเฮ้ยของที่แปลกๆเฮียยังไม่มีก็มีมาลองดูและอีกอย่างเนี่ย เขาสาขาเขาก็เยอะเดี๋ยวเขาไปดูว่าที่ไหนมีอะไรบ้างแต่คือวันนี้มาดูสาขานี้นี่ฝั่งนี้นี่นี่ข้างบนนี่มียาน เอ็ม จี นี่ นี่นี่นี่ดีสไตเกอร์อ่ะ นี่เลยมาดูนี่ อาร์ จี มีเพียบครับตัวนี้ครับ Strike Freedom Gundam เป็นไงเป็นไงโถเอ้ย เขาไม่แบบว่ามีกล่องสองกล่องคือแต่ละอันแต่ละ item เนี่ยก็คือว่ามีเยอะนะก็คือมีเยอะเลย นี่อีวาเกเลียนใครหาอยู่นะฮะมีทั้งสองแบบเลยทั้งเป็นแบบว่าเอ่อเป็นกล่องที่มีฐานนะกับกล่องที่เป็นตัว stand alone แบบนี้ก็มีนะครับสอบถามเขาได้เลยในเพจนี่เฮ้ยเยอะว่ะ นี่ เอ็ม จี ที่เป็นกล่องใหญ่ๆเนี่ยซากุต่างๆนี่เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ดีกว่า อยากได้จริงๆเลยกล่องเนี้ยอยากได้จริงๆเลยกล่องเนี้ย นี่ยังไม่มีนะมีหรือยังวะ เอ้ยนี่ใครอยากหากษัตริยาถามผมแล้วบอกว่าไม่มีเนี่ยร้านนี้มีนะโทรมาถามเขาได้เลยอีวาเกเลียนใครอยากหามีครับครบเลยก็มีเยอะถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ตัวสีม่วงนี้ นี่ นี่นี่ เฮ้ยเยอะแล้วก็มี showcase มี นี่ยูนิคอร์นแดงเยดโดของกูยังไม่ได้ประกอบเลย นะแต่คือว่าเดี๋ยวต้องกลับไปประกอบแล้วเดี๋ยวจะได้อ่ะมาดูฝั่งนี้อีกในตระกูล เอช จี เพียบ เยอะมากนะ เยอะจนเหนื่อยอะตอนนี้ <laughs> เยอะไหมร้านนี้เยอะไหมนี่ จี สี่สิบ ใครไม่มีจัดได้เลยนะจ๊ะ มีอะไรอีกเบิร์ด รู้ไหม นี่แล้วก็ตัวตัวฝั่งนี้พวก เอช ไอ อาร์ เอ็ม ก็มีนะครับ Metal Build ก็มีครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไร Double O Riser Design Blue Version
อย่าเปิดดูเยอะ
อย่าเปิดดูเยอะ
เดี๋ยวเสียตังค์
<laughs> นี่ ในสกุลสีนะครับเขาก็มีครับนี่อ่า Ladi Studio Shader ที่เขามีอยู่เนี่ยเนี่ยมีโชว์เนี่ยก็สามารถที่จะมาเลือกดูได้เลยมีเยอะมากนะครับผมสีนี้ผมก็ใช้อยู่เจ๋งดีฝั่งนี้ก็เป็น เอช ไอ อาร์ เอ็ม นะครับแล้วก็เป็นพวกเอ่อ นี่ Guest Messenger อะไรเนี่ยนะฮะ นี่ดีกว่า ไม่เคยเห็น
ใช่ อันนี้ไม่เคยเห็น
นี่อันนี้เป็นยานนะเว้ย คือวันนี้เป็นสเกลที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเขาก็เลยย่อออกมาให้มันเล็กนิดหนึ่งนะฮะ นี่อีก นี่อีก เฮ้ย แซมสันเทเลอร์ นี่ของซีออนเลยนะเว้ย เฮ้ย ของใส่จะโดนว่ะ นี่ เฮ้ย หุ่นแบบไอ้ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นที่นี่ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะอ่ะแล้วก็เมื่อกี้มีสีแล้วฝั่งนี้ก็จะมีอีกครับของ Skull Color นะครับผมมีเยอะนะครับไม่ว่าเป็นสี shader แล้วก็มองเห็นได้เลยมีเจลล้างมือมีที่ทำรีมูฟอะไรก็แล้วแต่แล้วก็นี่ครับในตระกูล อ่าพวก กล่องใหญ่นะครับผม limited ทั้งนั้นครับผม นะฮะ เนี่ยเยอะมาก Perfect Grade พวกนี้นะฮะฝั่งนี้จะเป็นสี เอ้ยเหนื่อยแล้วว่ะเนี่ย คือที่นี่นะผมบอกได้เลยว่า เป็นสวรรค์ของคนที่รักกันพาเหมือนกันนะนะแล้วก็ SD นะฮะมี เอ่อ พวกของกระดาษทรายลาดิสตูดิโออุปกรณ์ทำสีเนี่ยสีพวกนี้มีเยอะมากเลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาดีกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือผมพาทุกคนมาเที่ยวร้าน GUNPLA Village ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเอกมัยใช่ไหมพี่
ครับผม
เราอยู่ที่ชั้นสาม
ครับชั้นสาม
ใช่ไหมฮะร้าน GUNPLA Village ร้าน GUNPLA Village จริงๆแล้วคือผมรู้มาแล้วมีสี่สาขา
อ่าใช่
ใน ในกรุงเทพมีสาม
อ่าใช่แล้วต่างจังหวัดอีกหนึ่งสาขา
ก็คือที่ระยองใช่ไหมฮะอ่าในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างครับพี่
ระยองใช่ครับ ก็จะมีที่เอกมัย
ครับ
มีที่อ่าเอสซีพลาซ่า
ครับ
แล้วก็มีที่อ่าเกตเวย์บางซื่อ
เกตเวย์บางซื่อ เอส ที พลาซ่าก็คือว่าตรงสายใต้ใหม่
ตรงสายใต้สายใต้ใหม่ใช่ใช่ใช่
อ่าก็คือสำหรับคนที่อยู่โซนนู้นเลย
อ่าใช่ครับที่โซนนู้นใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็คนที่อยู่ทางโซนแถวบางซื่อแถว
อ่า
นนทบุรีเนี่ยก็ไปที่บางซื่อได้
บางซื่อได้ใช่
อ่าก็เป็นร้านคือดีเหมือนกันเลย
เป็นร้าน อืมใช่ครับผมเหมือนกันครับ
แต่ร้านนู้นเป็นร้านน้องใหม่ใช่ไหมพี่
อันนั้นร้านเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดใช่ครับครับผม
อืมผมเห็นใน Facebook สวยหรูเหมือนกันนะ
อ่าใหญ่โตใหญ่โตใช่
อ่าที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับผม
สวยนะคือจริงๆการแต่งร้านคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นร้านกันดั้มที่มีเอกลักษณ์ จัดธีมให้เข้ากันนะฮะ
ใช่
อ๋อเจ๋งดีเหมือนกันแล้วร้านที่เอกมัยเนี่ยคือส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นแนวไหนพี่
ลูกค้าเป็นแนวไหนก็จะเป็นเอ่อมี
ต่างชาติด้วยไหม
ต่างชาติมีบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทย
อื ม อ๋อคนที่อยู่โซนแถวสุขุมวิทเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นพวกคนทำงาน
อืมก็คือว่าอยากได้อะไรตัวใหม่คือจองไว้แล้วแวะมาเอา
อ่าฮะ ได้ได้ได้โทรมาถามได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เจ๋งดีครับผมก็คือว่าเปิดทุกวันไหมครับ
ครับผม เปิดทุกวันครับเปิดสิบโมงปิดสองทุ่มครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับ
เจ๋งดีฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ ร้านนี้คือมีอะไรเจ๋งๆที่หรือว่าอะไรขายดี
สินค้าขายดีของร้าน มันก็จะมีพวกอ่า high grade master grade
ก็ เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐาน
มาตรฐาน
อะไรนะ
ใช่
พาพาไปดูหน่อยว่าสินค้าขายดีอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่าโอเค
อ๋อสินค้าขายดี
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
เราไปดูสินค้าขายดีดีกว่า
ก็ตัวแรกก็ต้องตัวนี้
อ่า
มาใหม่ ตัวนี้
อ่าเพิ่งมาใหม่เลยนี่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 พามาดูสินค้า
ออสคีออส
ขายดีนะฮะก็คือว่า
ตัวนี้เพิ่งมาเลย
ผมประกอบไปแล้วรู้สึกว่าคุ้มนะในราคาพันกว่าบาทเนี่ย
ใช่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยแปลงร่างได้ด้วยแล้วก็รายละเอียดดี
ใช่ใช่
เริ่มประกอบไปแล้วรู้สึกว่าคุ้มอันนี้คุ้มเลย
คุ้มคุ้มใช่ใช่
คุ้มเงิน แล้วพวกถ้าเกิดเป็นพวก อาร์ จี พี่
อาร์ จี ใช่ไหม
อ่า
อาร์ จี อาร์ จี ตัวนี้นี่ Impulse
ฟอร์ดอิมพาวก็เพิ่งออกใหม่มาเหมือนกัน
อ่าใช่ครับนี่เพิ่งมาใหม่
นะฮะแต่จริงๆในความคิดผมว่า อาร์ จี นี่ขายดีเกือบแทบทุกตัวเลย
รายละเอียดดีใช่แล้วก็เวลาเก็บนี่ไม่ต้องมันไม่เปลืองพื้นที่มาก
ใช่ไหมฮะ อืมสำหรับคนที่อยากจะประหยัดงบแต่คือได้คุณภาพดี
ใช่
อ่า
ต่อเสร็จปุ๊บสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่นี่นี่ผมแอบเห็นม้าแดงนี่ม้าแดงนี่ ขายดีไหมฮะ
ตัวนี้ก็ราคาก็เกือบเกือบสองหมื่นนะฮะ แต่ถามออกมาสวยสวย
<laughs> สวยไหม
สวยสวยใช่
ผมก็รอประกอบอยู่ก็คือรอดีคอสีทองส่งมา
อ๋อดีคอของเขา ใช่ใช่พวกนี้จะมีดีคอของเขาโดยเฉพาะมีมาให้ด้วยครับผมนะฮะครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วผมดูในโซนร้านเนี่ยคือว่าจัดโซนเป็นอย่างดีเลยก็คือว่าเป็น อาร์ จีเอชจีเอ็มจี
อาร์ จีเอชจีใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
Perfect Grade ก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งหรือว่าอยู่ชั้นบนเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ออกแบบได้แบบดีมากแล้วที่สำคัญคือ เอ่อเห็นพี่บอกว่าปกติเนี่ยจะมีการร่วมรายการก็คือว่า มีการสมัครสมาชิกด้วย
อ่าใช่ถูกต้องครับ
ปกติแล้วก็สมัครสมาชิกนี่คือมันมันได้สิทธิพิเศษไงครับพี่
ก็จะได้ rate สมาชิกเป็นอีก rate หนึ่งครับผม
อ๋อ
อ่าก็จะได้พวกสินค้าที่มันเป็นอ่าสินค้าปกติ เป็นพวก high grade เอ็ม จี ปกติอะไรเงี้ยจะไม่รวมพวกอุปกรณ์
อ๋อก็คือว่าเป็นสินค้ากลุ่มที่เป็นกันพา
กันพาใช่ใช่
ก็คือได้ส่วนลดไปไว้ง่าย
อ่าได้ rate ของสมาชิกไปครับผม
อ๋อก็เลทสมาชิกก็คือว่าได้สิทธิพิเศษก็คือว่าเป็นสมาชิกก็ซื้อกันเรื่อยๆก็ได้
ได้ rate สมาชิกได้เก็บคะแนนอะไรกันไป
ราคา อ่า
วันเกิดก็ได้ได้มีสิทธิ์วันเกิดอะไรกันด้วยอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นวันเกิดไป
คือมีกิจกรรมระหว่างร้านกับคนซื้อนะพี่นะก็คือได้
ใช่ใช่ใช่
ราคาส่วนลดด้วยแต่คือว่าปกติแล้วเกิดสมัครสมาชิกนี่มันจะต้องทำยังไงครับพี่
ครับผม ต้องซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท
อ๋อ
ครับผม
ครบสินค้าซื้อสินค้าครบสามพันบาทถึงจะสมัครสมาชิกได้
ใช่ครับ
แต่วันนี้ดีกว่าสิทธิพิเศษเลยถ้าเกิดใครดูคลิปของเราใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่ามาจาก Race RC หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มาบอกตอนนี้คือคุณไม่ต้องซื้อ สามพัน แล้วคือสามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลย
อ่า แค่มาแจ้งหน้าร้านว่ามาจากที่ไหน
นี่ ไอ้มาจาก Race RC นะอ่า
อ่าคุณก็ได้รับสิทธิ์การสมัครสมาชิกฟรีไปเลยครับ
นี่เป็นไงสุดยอดเลยแล้วก็การสมัครสมาชิกเนี่ยคือไปใช้ได้ทุกสาขาไหมฮะ
ทุกสาขาได้หมดครับ
นี่ นี่นี่
แค่แค่เพียงแค่คุณแจ้งเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว
นั่นคือก็บอกมาว่ามาจากรายการคือก็สมัครให้เลย
จาก ได้ได้หมดได้หมดใช่ใช่
นั่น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 สุดยอดไปเลยผมบอกให้เลยก็ไป ดูกันได้นะก็คือว่ามีที่เอกมัย
ครับ
นะครับผมเกตเวย์เอกมัย
เกตเวย์เอกมัยเกตเวย์บางซื่อ
เกตเวย์บางซื่อ
เอสซีพลาซ่า
อ่ะฮะ
ครับผมแล้วก็ที่ระยอง
แล้วก็มีที่ ระยองนะฮะก็คือติดตามหน้าแฟนเพจ
ครับ อ่าได้ได้ครับผม
กันพาวิลเลจได้ก็คือว่ามีข่าวสารมีอะไรได้หมดเลย
ก็จะมาแจ้งทางเพจตลอดเรื่อยๆครับ
ในนั้น นี่โอเควันนี้ก็พาทุกคนมาดูร้านกันพาวิลเลจนะครับผมที่สาขาเอกมัยชั้นสามนะจริงๆใครอยู่โซนเนี้ยก็มาซื้อได้เพราะจริงๆแล้วของก็มาไวเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่ามาไวครับใช่ครับ
เออนะหรือว่าถ้าเกิดแบบ ร้อนใจมาไม่ทันหรืออะไรโทรมาแล้วก็มา
โทรมาถามได้ว่ามีของไหม
มีจัดส่งไหมฮะพี่
มีจะส่งมีครับ
แล้วก็มีออนไลน์ในเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมฮะ
ออนไลน์ในเว็บใน Shopee ก็มี
เอ๊ะเป็นไงก็คือใน Shopee ก็คือเป็นกันพาวิลเลจ
อ่าใช่ก็คือ
ชื่อเหมือนกัน
search ใน Shopee ก็ GUNPLA Village ก็ขึ้นมาใน Shopee เลย
นั่นเป็นไงโอ้โหหลายช่องทางจริงง่ายมากๆการทำโมเดลซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงอยู่บ้านนี่คือแบบต่อกันพาอยู่บ้านแบบสบายๆยาวๆฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็เปิดเป็นปกติแล้วนะครับผม
อันนี้เปิดปกติ full time ปกติมาซื้อหน้าร้านได้เลยครับ
อืม โอเคถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาที่หน้าร้านได้เลยหรือเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับผมแล้วก็มีเบอร์ขึ้นวันนี้ขอบคุณมากครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้คือใครดู
อ่า
คลิปหน้าร้าน ไปแล้วเนี่ยแล้วก็ทางพี่เจ้าของร้านก็จะมีกิจกรรมพิเศษอีกทีหนึ่งก็รอดูแล้วกันทางหน้าแฟนเพจกันพาวิลเลจนะวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพาไปดูของจ๊าบๆต่อไปไปไป
หน้าแฟนอีกทีนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไอ้เน่เน่ผมบอกเลยว่าวันนี้นะเดินเหนื่อยเลยร้านเขาเนี่ยนะคือออกแบบเป็นโซนแบบเรียบร้อยมากแล้วคือบรรยากาศโคตรดีเลยคือแบ่งเป็นโซน เอ็น จี เอช จี อะไร ดีมากนะฮะตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ GUNPLA Village สาขาเกตเวย์เอกมัยนะแล้วก็มีอีกหลายสาขาเลยก็คือว่าเกตเวย์บางซื่อนะครับแล้วก็ เอส ที Plaza นะฮะตรงสายใต้ใหม่นะฮะก็คือว่ามีสามสาขาในกรุงเทพแล้วก็สาขาที่สี่เนี่ยอยู่ที่ระยองถ้าใครอยากได้ก็ไปลองดูนะอยู่ใกล้บ้านท่านนะว่า อยู่ใกล้สาขาไหนแล้วก็ไปดูนะฮะแต่คือว่าของเขามีเยอะมากถ้าเกิดอยากได้อะไรก็ลองติดต่อเขาที่หน้าแฟนเพจ GUNPLA Village ได้แล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเกิด คนดูชอบเดี๋ยวเราจะพาไปที่สาขาอื่นด้วยอ่าเพราะแต่ละสาขาเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วการดีไซน์ตกแต่งเนี่ยคือเป็นคุมโทนเหมือนกันแต่คือว่าเป็นร้านที่มีเอกลักษณ์เหมือนกันนะฮะก็คือคุมโทนได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายแล้วก็มีพนักงานให้ความรู้เป็นอย่างดีเลยนะอันนี้สำหรับ GUNPLA Village สาขาเกตเวย์เอกมัยแล้วที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปสาขาอื่นๆต่อด้วยอ่าแล้ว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 สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ดูรายการ Race RC ของเรานะครับพี่เจ้าของร้านฝากบอกว่าถ้าเกิดใครมาบอกที่หน้าร้านนะครับผม เขาก็จะสมัครสมาชิกให้ฟรีบอกมาจาก Race RC นะฮะรายการ Race RC นะฮะ อย่าลืมนะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าสมัครสมาชิกเนี่ยจะมีส่วนลดมีสิทธิพิเศษมากมายเลยก็คือว่าร่วมสนุกกับร้านค้าได้แต่คือว่าก่อนที่จะ สมัครสมาชิกได้คุณต้องซื้อสินค้าครบถึง สามพัน บาทก่อนนะถึงจะสมัครสมาชิกได้แต่สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ดูรายการของเรานะช่องของเรานะมาบอกที่สาขาได้เลยสาขาไหนก็แล้วแต่ก็คือมาสมัครได้เลยครับสมัครสมาชิกฟรีคุณก็ได้ลดส่วนลดเลยเป็นไงเล่าเด็ดปะล่ะโถเอ้ยมีอะไรมันต้องเจ๋งมาอยู่แล้วเด้โถเอ้ยอ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะจ้าถ้าเกลียดขี้หน้ากดแชร์ให้กูด้วยวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายเจ๋งมาก GUNPLA Village เขาไม่ได้จ่ายอะไรผมนะครับคือเราก็มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูว่าร้าน GUNPLA ใกล้บ้านคุณมีเจ๋งๆเยอะแยะมากมายวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับยื้อ